5 อาหารไม่อันตรายแต่กินแล้วไตพัง ก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ อาหารบางอย่างเนี่ยอาจจะดูเหมือนไม่อันตราย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวเร่งทำลายไตแบบเงียบๆเลยนะ ก็คือยิ่งกินบ่อยเนี่ยไตก็ยิ่งทำงานแบบหนักไม่รู้ตัว ก็ลองเช็คกันดูครับว่าแต่ละวันเนี่ยเรากินอาหารกลุ่มนี้ไหม อย่างแรกอาหารที่มีเพียวรีนสูง ก็เช่นพวกเครื่องในสัตว์กุ้งปูแล้วก็เบียร์ คือเมื่อร่างกายเนี่ยย่อยเพียวรีนพวกนี้จะเกิดกรดยูริกขึ้น ซึ่งถ้าเกิดไตเนี่ยขับไม่ทันกรดยูริกที่สะสมเนี่ยจะตกผลึกในท่อไต ก็เกิดการอักเสบแล้วก็ทำให้ไตเสื่อมได้ อย่างที่ 2 กาแฟหรือมัทฉะเข้มข้น คือถ้าเกิดดื่มวันละ 3 แก้วขึ้นไปเนี่ยคาเฟอีนส่วนเกินเนี่ยจะไปกระตุ้นหัวใจ ก็ทำให้ไตเนี่ยต้องกรองเลือดเร็วขึ้นจนทำงานหนัก โดยเฉพาะกับคนที่เป็นเบาหวานหรือความดัน เพราะว่าเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไตของคนกลุ่มนี้เปราะอยู่แล้ว ก็เสี่ยงทำให้ไตเสื่อมเร็วขึ้น อย่างที่ 3 คืออาหารพวกกลุ่มแปรรูป เช่นแหนมไส้กรอกแฮมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพวกนี้มันจะมีฟอสเฟตแล้วก็มีโซเดียมสูง ไตก็ต้องทำงานหนักเพื่อขับสารส่วนเกินพวกนี้ออก ดังนั้นยิ่งกินอาหารกลุ่มนี้บ่อยไตก็ยิ่งเสื่อมเร็ว กลุ่มที่ 4 ก็คือกลุ่มเนื้อสัตว์แล้วก็โปรตีน เช่นไข่นมเนื้อแดงจากวัวหรือเนื้อแดงจากหมู กลุ่มนี้ถึงโปรตีนจะเยอะแต่ถ้าเกิดเรากินมากๆเนี่ยก็ไม่ดีเหมือนกัน เพราะว่าทำให้เกิดของเสียจากโปรตีนกลุ่มนี้ซึ่งมันเปลี่ยนกลายมาเป็นไนโตรเจนเนี่ยจะสะสมในไต ก็เสี่ยงทำให้เกิดภาวะโปรตีนรั่วแล้วก็ไตเสื่อมได้นั่นเอง กลุ่มสุดท้ายคือน้ำผลไม้สำเร็จรูป คือกลุ่มนี้น้ำตาลจะสูงมากก็ทำให้ร่างกายแล้วก็ไตเนี่ยต้องกรองของเสียเพิ่มขึ้น ก็เสี่ยงน้ำตาลสูงแล้วก็ไตเสื่อมในระยะยาวได้ แนะนำถ้าเกิดจะกินของกลุ่มเนี่ยกินเป็นผลไม้สดๆดีกว่า คือได้ทั้งไฟเบอร์ได้ทั้งวิตามินด้วย ก็คืออาหารทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยก็ถ้าอยากจะกินก็ยังไม่ต้องเลิกกินก็ได้ แค่ลดปริมาณการกินให้น้อยลงจากที่กินมากๆเนี่ยให้กินเหลือน้อยลงทำให้ไตเนี่ยไม่ต้องทำงานหนัก ก็ช่วยลดความเสี่ยงของไตเสื่อมได้มากเช่นกันเลยครับ